ข่าวแรกนะคะสำหรับการเกาะติดสนามเลือกตั้ง หกหก นะคะคุณผู้ชมสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ค่ะได้กำหนดวันเลือกตั้งล่วงหน้าไว้แล้วนะคะนั่นก็คือวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะพร้อมกับบอกวิธีการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์สำหรับคนที่อยู่ในเขตและนอกเขตเลือกตั้งค่ะ การเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะคะหลายคนเนี่ยอาจจะติดภารกิจทำให้ไม่สะดวกในการที่จะเดินทางไปเลือกตั้งในวันและก็เวลาที่กำหนดสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ก็ได้มีการกำหนดให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตแล้วก็นอกเขตเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสามารถที่จะยื่นคำขอลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งและนอกราชอาณาจักรได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมไปจนถึงวันที่ เก้า เมษายนค่ะซึ่งการเลือกตั้งสสในเขตเลือกตั้งมีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะได้รับคำสั่งจากทางราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้งสามารถที่จะยื่นคำขอลงทะเบียนใช้สิทธิ์ภายใน ยี่สิบ วันก่อนวันเลือกตั้งโดยยื่นคำขอลงทะเบียนใช้สิทธิ์ต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นภายในระยะเวลาที่ทางกกต.กำหนดค่ะณที่เลือกตั้งกลางในเขตเลือกตั้งที่ตัวเองมีสิทธิ์เลือกตั้งโดยสามารถยื่นผ่านทางช่องทางเหล่านี้นะคะนั่นก็คือไปยื่นคำขอด้วยตนเองหรือว่ามอบหมายให้ผู้อื่นยื่นแทนยื่นคำขอลงทะเบียนต่อนายทะเบียนอำเภอหรือว่านายทะเบียนท้องถิ่นตามที่ตัวเองมีถิ่นกำเนิดอยู่นะคะสองค่ะยื่นคำขอทางไปรษณีย์จากหน้าซองถึงนายทะเบียนอำเภอหรือว่านายทะเบียนท้องถิ่นโดยถือวันประทับตาไปรษณีย์เป็นสำคัญค่ะ
สิ่งที่ต้องเตรียมในการยื่นคำขอค่ะ หนึ่งเลยคือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือสำเนาบัตรที่มีรูปถ่าย และหมายเลขประจำตัวประชาชนที่ทางราชการออกให้ค่ะ สอง คือคำสั่งของทางราชการหรือหนังสือ รับรองจากหน่วยงานของรัฐ แบบคำร้องขอใช้สิทธิ์ วิธีการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าทางอินเทอร์เน็ตค่ะ สาม ค่ะ ผู้ที่ประสงค์ยื่นคำขอลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัด สามารถดำเนินการยื่นคำขอลงทะเบียนด้วยตนเองได้ ทางเว็บไซต์หรือทางแอปพลิเคชันดังนี้ค่ะทางเว็บไซต์สำนักบริหารการทะเบียนหรือว่าโบรา ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขต และสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Vote ได้ค่ะ โดยสามารถลงทะเบียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และไม่ต้องนำส่งเอกสารหรือหลักฐานประกอบการลงทะเบียนค่ะ